ดูดวงชาวราศีมังกร ดวงนี้ไม่เคยทำใครก่อน ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคล พระราชาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาของท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายได้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หนทางสว่างของท่านมาให้ท่านเลือกแล้วให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในโชคชะตาของท่านจงตรงลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงนี้จะตกตำแหน่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอย่าไปกลัวทุกสิ่งทุกอย่างมีเอาไว้เพื่อปะทะนะผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายมันอยู่ในโชคชะตาอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นงูปะทะมังกรเป็นเรื่องปกตินะผมอย่าไปกลัวนะผมมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายดวงชะตานี้ต้องชิงไหวชิงพริบจงลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันอย่างสุขสมสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆส่งมอบดวงแก้วมณีมาสู่ตัวท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ นกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันจะต้องนะผมปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะพัฒนาในดวงชะตาของท่านเอง นะผมการที่ท่านตกตำแหน่งม้าพยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆจะตกตำแหน่งครอบครัวเมื่อไหร่นั่นแหละจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด มีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนะผมการส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ใครบางคนจะประสบความสำเร็จดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่เอ็มเพสบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงนี้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเดี๋ยวปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองหาแสงสว่างให้แก่ท่านเองเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะผมโลกนี้มันโหดร้ายอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ